เจอแล้ว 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 กอใหญ่ๆ โอ้ย นี่ เจอแล้ว เจอแล้ว กอใหญ่ๆ โอ้ย ออกดอกแล้วนี่ แบบนี้ตุ่มๆ นี่ นี่กำลังตุ่มๆ ซักผ้าสองเครื่องวันนี้ <laughs> พรุ่งนี้อีกสองนะ พี่หมื่นออกไปเอาฟืนแล้วนะ ออกไปเอาฟืนตากฝน ไปเพื่อนๆ ยายจะไปให้อาหารไก่ ฝนก็ตกไม่ยอมหยุดเลยเพื่อนๆ เอ้ย สิ้นเดือนนี้ก็ยังตกอีกนะ ฝนน่ะ ทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> ไม่ได้ปลูกผักแน่เลยปีนี้เพื่อนๆ เอ้ย หมดเวลาปลูกผัก <laughs> พริกไม่ได้สุกอีก ได้ลงดินช้ามันก็ไม่สุกเนาะ ถ้าลงดินช้ามันก็สุกช้า ว่าจะไปเกี่ยวหญ้าไม่ไปแล้ว เปียก เก็บเอาใบผักด้วย ไปให้ไก่ ฝนมันตกมันเปียก เอาใบผักนี่แหละ ยายว่าจะมาเก็บไปตากนะ ไม่ได้เก็บเลย เก็บเอาใบไอ้ผักเคลไปตากแห้งทำผง อุ้ย นี่ อันนี้คะน้า ไอ้กะหล่ำดาว โอ้ย ถอนออกไป เดี๋ยวจะมาไอ้นั่น เอาฟันสิงโตเมื่อกี้เห็นสวยๆ เอาฟันสิงโตไปคั้นส้มผัก อยากกินอีกแล้ว ฟันสิงโตส้มผัก เดี๋ยวไปให้อาหารไก่ก่อน เพื่อนๆนี่สวยมากเลย เดี๋ยวไปเอามีดมาก่อน เดี๋ยวจะมาเอาฟันสิงโตแล้วก็เดี๋ยวจะมาเอา นี่ หอม ยังไข่อยู่ฟองเดียวเหมือนเดิม ดูพี่หมื่นตัดออกหมดเลยฟันสิงโตยาย นี่ <laughs> วันก่อนยังถ่ายให้ดูออกดอกเต็มแถวนี้ เอ้ยเย็นดูดิตัดของยายออกหมดเลย <laughs> แต่ว่ายายเนี่ยจะหาแบบกอสวยๆใหญ่ๆเนาะไปคั้นส้มผักเอากอใหญ่ๆ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วกอใหญ่ๆ โอ้ย นี่เจอแล้วเจอแล้วกอใหญ่ๆ โอ้ยออกดอกแล้วนี่ ยังไม่เอา ดอกมันไม่เอาเอาก้านมัน <laughs> ดอกแก่มันไม่เอา นี่ อยากได้แบบนี้ตุ่มๆนี่ กำลังตุ่มๆ โอ้ยหาดอกตุ่มๆไม่มีแล้วเพื่อนๆบานหมดแล้วนี่ อยากได้ตุ่มๆ อยากได้ตุ่มๆอ่อนๆ ไม่มีแล้ว หนาวหนาวหนาว ไม่ทำเยอะหรอก แค่พอกิน ไม่ใช่อะไรหรอกขี้เกียจล้าง <laughs> ตอนล้างอะลำบากมันเย็น โอ้ยเยอะเลยนี่ ขุดไม่เท่าไหร่ ล้างที่ลำบาก ดูเพื่อนๆ นี่ที่ยายขุดปีที่แล้วนี่ โอ้ย สวย อันนี้ไปแกงขี้เหล็ก นี่ มันไม่มีดอก ดอกมันมาทีหลังนี่ อันนี้ โอ้ย ยังไม่บาน เอาซะบ่นี่ เอาซะบ่ แต่กอมันไม่ใหญ่ มันแตกแขนง เอาซะบ่ เอาซะบ่ โอ้ อันนั้นไม่เอา นี่ เยอะเลย นี่ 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 โอ้ เดินมาเจอผักติ้วอ่อนๆ เอ๊ะ อยากกินแกงเห็ด เอ้ย เพื่อนๆ นี่ ผักติ้ว ผักติ้วฝรั่งนะ อันนี้สีแดง มันมีสีแดงกับสีขาวนะ ยายจะเอาแต่ตรงช่วงตรงนี้ ตรงนี้มันอร่อย ไป เดี๋ยวไปเอาไว้นั่น หอมญี่ปุ่น นี่ โอ้ย อะไรเนี่ย ตรงนี้ อะไรเนี่ย โอ้ย เพื่อนๆ เอ้ย หนู หนูแน่ๆ เลย ดู โอ้ย มันน่าโมโหเนาะเพื่อนๆ เนาะ โอ้ย อันนี้ก็น่าจะใช่ ดูดิ โอ้ย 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 มันน่า เดี๋ยวไปหากับดักก่อน เดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวขุดหารูมันก่อน สามต้นแล้วเนี่ย ใหม่ๆ สดๆ เลย เดี๋ยวขุดหารูก่อน ไหนล่ะรู ไม่เห็นรูเลย ฉลาดแท้ รูอยู่ไหน เอ้า ทำไมไม่เห็นรู จะหารูก่อน หากับดักก่อน เอ้า ทำไมไม่เห็นรูเขาล่ะ โคตรฉลาดเลย ยายขุดหารูไม่เจอเพื่อนๆ แหม ถ้าหารูเจอยายจะเอากับดักมาใส่ หารูไม่เจอ โอ้ย มา เดี๋ยวยายเขาทำอันนี้ โอ้ย เละเทะหมดแล้วนี่ โอ้ย ดินก็เหนียว ถ้าเราเจอรูเราก็ยังได้เอาไอ้นั่นมาใส่กับดักเนาะ เขากินเสร็จแล้วเขาก็อุดรูไว้นะเพื่อนๆนะ น่าจะกินนานแล้วแหละ เละเทะหมดเลย มานั่งทำในบ้านผักเลยวะ ไอ้นั่นน่ะ ฟันสิงโต หนาว ทำรวมกัน แฟนยายกินอันนี้ ยายกินฟันสิงโต เอ้ย เห็นไหม มันก็จะเป็นก้อนอย่างเงี้ย พรวนดินก็พรวนไม่ได้ มันไม่ร่วน มันเหนียว เมื่อไรจะได้ปลูกผักอะทีนี้ เอ้ย ไปเลย เดี๋ยวขอ <laughs> ทำตรงนี้แป๊บนึง อยู่ในบ้านผัก ไปในบ้านก็เละเทะเนาะ <laughs> ไม่ได้เอาเก้าอี้มานั่ง ทำไอ้ตรงนี้แหละ ส้มผักยายชอบกินตรงเนี้ย เนี่ย ตรงนี้เขาอร่อย มันกรุบกรุบ กรุบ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  รากมันก็กินได้เด้อเพื่อนๆ แต่ว่าขี้เกียจทำความสะอาด ทำความสะอาดยากนะ ทำความสะอาดยากรากมันนะ ขี้ดินเต็มเนาะ ก็ไปทำชาดื่ม ไปล้างหลายน้ำเลยแหละเพื่อนๆเอ้ย ไปล้าง อย่าไม่คั้นให้ดูเด้อวันนี้ เพราะว่าเคยคั้นให้ดูบ่อยมากแล้ว คั้นเหมือนส้มผักทั่วไปนี่แหละเพื่อนๆ คั้นเหมือนส้มผักกาดผักอะไรเงี้ยแหละ อันนี้ก็แค่เก็บกิน ไม่แช่แล้ว แช่ไปแล้ว ต่อไปก็เดี๋ยวจะถึง เนี่ย จริงๆมันดอกมันบานแล้วอะ ไปหาเก็บในสวนยาย มีไม่เยอะ ทำน้ำผึ้ง ต่อไปก็เดี๋ยวจะพาทำน้ำผึ้งนะคะเพื่อนๆ น้ำผึ้งจากดอกฟันสิงโต มีไม่เยอะปีนี้ นี่นะคะ อยากจะเก็บเอา เก็บเอาแล้วก็ นี่ ไปเอาแต่ใบ เอาแต่ใบมันนะเนี่ย เอาแต่ใบมันนี่ แต่ว่ายายจะเอาอย่างนี้แหละ ไปตากก่อน ถ้าอยู่บ้านเราก็เอาตัวนี้ออกนี่ ตัวกลาง เพราะว่ามันน้ำเยอะ มันไม่แห้ง แต่อันนี้ยายจะไปตากทางนี้แหละ เพราะว่ายายตากบนเตาอบ ตากไม่ได้เยอะหรอกเพื่อนๆ ไปล้างก่อน เวลาเราทำกับข้าว ทำต้มซุปต้มอะไรก็ เทรวมไปเลย บางคนก็ทำเป็นชานะ บ้านเรามีนะ เสิร์ชดูใน Google อ่ะ เนี่ยสีม่วง สีม่วงมันจะดีกว่าสีเขียวนะ ป้องกันมะเร็ง เก็บไปเหอะ เดี๋ยวก็จะถอนทิ้งละ ได้ถาดหนึ่งก็เอา ปีนี้มีไม่เยอะ ไปดูต้นใหญ่ด้านโน้น อันนี้มันขึ้นเองนะเนี่ย เคลมันก็มีหลายพันธุ์เนาะ อันนี้มันไม่ค่อยหยิกเท่าไหร่เนาะ มันไม่ค่อยหยิกเท่าไหร่ นี่อันที่เราปลูก อันที่เราปลูก เก็บไปเยอะก็ไม่มีที่ตากเพื่อนๆ เลย ไป โอ้ย แค่ออกมาให้อาหารไก่ <laughs> แค่ออกมาให้อาหารไก่ เพื่อนเอ้ย โอ้ย ผักเคลมันก็จะมีตอนนี้แหละ อยู่เมืองนอก <laughs> มีแต่อบเอาทั้งนั้นแหละ ตากแดดไม่มีหรอก มีแต่อบเอา เพราะว่าช่วงนี้มันไม่มีแดดเนาะ แต่ว่ายายจะไปตากตรงเตาผิง ไม่ได้ตากแคบหมูแล้วก็เดี๋ยวจะตากผักเคล นี่ ไป เฮ้ย <laughs> เข้ามาให้อาหารไก่เพื่อนๆ เอ้ย เข้ามาให้อาหารไก่ เสียงอะไรตุ้มๆ ไป เพื่อนๆ ล้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยายก็จะใส่ตะแกรงอย่างเงี้ย เพื่อที่จะให้มันสะเด็ดน้ำลงไป ยายก็ไปไว้บนเตา บนเตาอบ เตาผิงไฟนะคะ เดี๋ยวให้มันแห้งก่อน เดี๋ยวจะเอาตัวก้านตรงนี้ออกนี่ ตอนนี้ไม่เอาออกหรอก เอาว่าค่อยเอาออกตอนแห้ง ตอนปั่นเนาะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว ยายจะคั้นตัวนี้ก่อน นี่ ว่าเอานิดเดียว ได้มาตั้งเยอะเพื่อนๆ เลย เก็บมาแล้วก็คั้นให้หมดเลย นี่เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้ย ว่าจะเอากระเทียมป่ามาใส่ด้วย ลืมเลย โอ้ย แค่นี้ก็เยอะมากละเนาะ กินคนเดียว แฟนยายก็ช่วยกินอยู่ แต่ว่ากินไม่เยอะ เขาชอบกินผักต้มผักอะไรของเขาไปทางนู้นเนาะ บ้านเรา1 วัน 2 วันก็ได้กินแล้ว อันนี้ยายไปใส่ไว้ตรงข้างเตาผิงก็ วันหนึ่ง2 วันก็ได้กินเหมือนกัน ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆเนาะ คิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ